คือจริงๆ เจ้าของธุรกิจอะเขาต้องการรอดในที่นี้คือบางทีคือภาระอันหนักอึ้งที่มันต้องแบกเอาไว้อะมันเยอะมาก มันมีทั้งค่าเช่า มันมีทั้งค่าใช้จ่ายที่มองเห็นบ้างไม่มองไม่เห็นบ้างนู่นนี่นั่น เรามีค่าใช้จ่ายที่มัน fix แล้วอะแล้วถ้าเราแค่ต้องการหาทางรอด คือกิฟต้องลงคอนเทนต์ตลอด กิฟพยายามจะสื่อสารกับลูกค้าตลอด แล้วคอนเทนต์ที่กิฟลงมันก็เป็นภาษาอังกฤษเนาะ กิฟก็คิดว่าอะไรเป็นเครื่องทุ่นแรงที่ทำให้เราเนี่ย
อืม
ไม่ต้องมาคำนวณเรื่องไม่ต้องมากังวลเรื่องภาษาอังกฤษละเราก็เลยเข้าไปดูว่า อ๋อ มันมีอันนี้เข้ามา เราก็เลยลองเล่น พอเล่นปุ๊บอะแว็บแรกที่คิดเลยว่า
อืม
โอ้โฮ คนที่ proof อะ grammar เนี่ยต้องตกงานแน่นอน Content Creator ตายแล้ว
อืม
เพราะว่ามัน
อืม
Amazing มากกับสิ่งที่เห็นหน้าจอ ณ ตอนนั้น แล้วเราก็รู้สึกว่า ว้าว มันมีอีกกี่งานเนี่ย มันจะถูกผลัก
ใช่ ถูกต้อง
หายไป เราก็มี topic นี้คุยกับพนักงาน กิฟอยากให้เขารู้ว่ากิฟคิดอะไรแล้วกิฟอยากให้เขาตามกิฟให้ทัน
อืม
เพราะถ้าเราเป็นแค่
อา
leader คนหนึ่งที่มัวแต่เดินหรือวิ่งโดยที่เราไม่มองคนข้างๆ หรือข้างหลังเลยอะวันหนึ่งเราหันกลับมา เราว้าเหว่มากเลย เราไม่มีใครเลย พอกิฟได้เข้าไปคุยกับบริษัทเทคโนโลยีที่เขาทำซอฟต์แวร์เพื่อทำร้านอาหารโดยเฉพาะ เขาคิดล่วงหน้าเราไป3ไตรมาสแล้วอะคุณอิงเขารู้แล้วว่าปัญหาของคนคืออะไร แล้วเขา develop ไปถึงตรงนั้นแล้ว ถ้าคุณกลัวว่า AI มาทำให้คุณไม่มีอาชีพในอนาคต ตราบใดก็ตามที่เรายังทำคุณค่าให้กับร้านได้อยู่ มันไม่มีทางที่เขาจะไม่จ้างคุณ